โอเคครับทุกท่านพี่เกมเราจะไปเล่นเกม Summer in Mara ใน part ที่ 44 แล้วนะครับ รดน้ำไปยังวะรดไปแล้วโอเค ต้นไม้ไม่รู้โตยัง quest ไม่ผ่านสักที อ๋อค้างโอเคเนี่ยไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยมันต้องไปอยู่ตรงหลุมศพของฮาคุนะครับแต่ว่ามันยังไม่มา แล้วเราไปทำ quest อื่นก่อนก็ได้ เอาเรือไปให้อา แคปเบ็ดเหรอ โอเคช่างมันก่อน ไปดูก่อนด้วยว่าดอกไม้มันโตหรือยัง แต่ว่านี่มันยังไม่ข้ามวันนี่หว่ายังละมั้งเราไปดูก่อนก็ได้ แล้วก็เติมน้ำมัน มาไหมดอกไม้ โบเบ <sighs> ตูละเซ็ง มันจะขึ้นไหมเนี่ย มันต้องขึ้นสิวะไม่ขึ้น quest ไม่ผ่านอะเด เฮ้ย เชอรี่โอเค แอปเปิล เก็บมา ส้ม เลมอนไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย กระโดดสูงมาก ไปทำ quest ดีกว่า โกโก้ โกโก้ เยี่ยม ไป เครือกล้วย สองหวีนะ มีอีกป่ะหมด ไป เฮ้ย ทำ quest น่าจะไป เกาะไอคิวดอสนั่นก่อนนะคิวดอสน่าจะมี quest เยอะไม่มีให้คุยเพียบเลย เดี๋ยวไปไล่คุยกัน ทางโน้นทางโน้น เดี๋ยวหลงทิศไปแผนที่อื่นอีก โอเค มาแล้วจ้า ไออู่ต่อเรือนี่เมื่อไหร่จะเปิดให้เข้ากันไม่รู้ ว่าไงวัยรุ่น เราต้องไปคุยกับใครมั่ง ชื่ออะไรนะ มาช่างมันก่อนแล้วกันอาวันบลู แล้วก็ไอโก้ ก็ได้ไปหาไอโก้แล้วไปเอาอะไรเซ็น เดี๋ยวค่อยไปหาไอโก้มันมี quest ให้คุยหลายอันเลยเนี่ย ไปคุยกับอากิล่า มีอะไรซื้อมั้งวะ เอากดไม่ออก ฮะ เอาข้าวมา แล้วก็พวกเมล็ด ที่เอาไว้ให้อาหารสัตว์นะครับ เอาคันนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้จะซื้ออะไรอะตอนนี้ผม เมล็ดพืชผมเต็มมากโคตรเยอะเลยแล้วก็ปลูกไม่รู้จะปลูกอะไรด้วย จะปลูกพวกอาหารสัตว์อย่างเดียวแล้วล่ะ มา อากิระ ฉันมีธุระจะคุยกับนายซะหน่อย ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร แต่ขอคุยหน่อย ในเมื่อดอกไม้มันยังไม่โตทำ quest อื่นไปก่อนแล้วกันนะครับ มาแล้ว ดูนี่มีของอะไรซื้อบ้าง อย่างแพงอ่ะดูเลย เข็มขัด กระดาษ แล้วดูเราขายกระดาษให้มัน14 บาทแล้วดูมันเอาไปขาย 3,800 นี่มึงเอากำไรรวยเละเลยหรือไงเนี่ยขายกระดาษแผ่นเดียวเนี่ย ว้า เธอมาแล้ว หนูมีอะไรเหรอ เลกต้า เธอต้องการความช่วยเหลือน่ะ เธออยู่กลางมหาสมุทรเพื่อค้นหาขุมทรัพย์ แต่เธอทำแผนที่ที่ฉันให้ไปหายเอา โชคดีที่ฉันมักจะเก็บสำรองเอาไว้อะนะ เอาสำเนาแผนที่นี่แล้วก็กุญแจไปให้เธอทีสิ เอ้าล่าขุมทรัพย์ เย้ ขุมสมบัติ แล้วเปิดไหนวะโอเค อยู่ อันนี้ไว้คราฟของไม่เกี่ยวเนอะ นี่เสื้อผ้าไอ้นี่ล่าสมบัติเราต้องใส่ชุดโจรสลัด ไปพร้อมกับห่วงยางอันหนึ่ง อยู่เกาะไหนวะ แล้วไอ้แผนที่อ่ะ มันอยู่ แผนที่ ไม่มีเหรอ อือฮะ คงต้องเอาไปให้โอ้โหอยู่ซักไกลใช่ <sighs> สุดขอบอีกแล้วล่ะมาคุยใครต่อ อาวัน อือฮึ ไป อยู่ชายทะเลนู่นเลย เฮ้ยสตีฟ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว นี่เอ็งหนีฉันเหรอ ว่าไงน้องกระต่ายเย้ อยากเล่นกระต่ายอ่ะ แต่ไม่รู้จะเอาอะไรให้น่าจะแครอทละมั้ง เดี๋ยวไม่ใช่อาวันอยู่นู่น โทษทีลืม เดี๋ยววันนี้ไปไล่ล่าโจรสลัดไปเอาลายเซ็นด้วยดีไหม อาวันหนูอยู่นี่แล้วถ้าเกิดคุณต้องการความช่วยเหลือ ว่าตอนนี้ฉันคุยไม่ได้นะตอนนี้ฉันกำลังทำจานใหม่อยู่ จานเหรอไม่เป็นไรงั้นยังไงซะหนูก็อยู่ใกล้ๆ แต่ฉันต้องการความช่วยเหลือนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ ไหนว่ามาสิ มีดทำครัวนะครับ ทุกครั้งที่ ใช้งานมันก็ดี แต่ตอนนี้มันแย่มาก ช่วยไปเอาโลหะคุณภาพดีมาให้หน่อยได้ไหม ก็ได้นะ คิดว่างั้นน่ะ ขอบใจมากสาวน้อย ไม่อะไรไม่อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนอะนี่ฉันไม่รู้วิธีหั่นแครอทอย่างนั้นเหรอ <laughs> นั่นแหละที่ ฉันกำลังพูดถึงกันนะ แครอทอ๋อมีดคือมีดมัน หั่นไม่เข้านะครับ ขอบใจมาก ฮะ อ้าว เดี๋ยวเด็กก็ได้มาแล้วนี่นะ เอา ต้องให้อ๋อ เอาไปให้เอา นึกว่าอยู่ในร้าน นี่ไงได้มาแล้วใช่ด้วยสิ่งนี้ก็จะสามารถรับมีดให้ดีได้แล้วล่ะนะ โอเค อาวันจดจ่อกับงานมากเลยนะ ไม่ต้องกังวลหรอกไม่มีอะไรหรอกนะ ร้านอาหารจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน <laughs> มาโยมาโย ดูนี่สิฉันจัดการกับความสมดุลระหว่างไข่กับน้ำมันนะครับ มาประสบความสำเร็จด้วยนะ แน่นอนก็ต้องเป็นงั้นอยู่แล้วโคอาเธอลองหน่อยไหม ฉันชอบไข่ดาวที่สุดเลย นี่ไข่ดาว เอาไปแลกกันเหล็กมา <laughs> ดู เด้อมีอะไรให้ทำอีกวะโจรสลัด ยังไม่มีเลยอ่ะ อาวันยังไม่ทำอีกเนาะโอเคไปคุยกันหน่อยนะ คอกสัตว์ของเธอเป็นยังไงบ้าง ก็ดีนะ อ๋อพวกแกะผลิตนมออกมา ได้หรือยัง หนูว่าพวกเขาชอบที่อยู่ที่นั่นนะ และหนูก็ไม่ได้บังคับอะไรพวกเขาด้วย ฉันกำลังนึกถึงเครื่องดื่มพิเศษที่มั่นใจว่าเธอน่าจะชอบนะ มันคืออะไรมันคืออะไรเหรอ ช็อกโกแลตร้อนนะครับ เอาเมล็ดโกโก้ไป กลับมาพร้อมกับช็อกโกแลตและนมแล้วก็บอกจะบอกเองนะว่าจะทำไงอ๋อโกโก้ร้อนนะครับ อ้าวครบแล้วอ่ะแต่ว่าช็อกโกแลตยังทำไม่ครบ ได้เลยเดี๋ยวไปทำมาให้นะ ก็ให้เมล็ดช็อกโกแลตมานะครับคงเอาไปปลูกแล้วก็รอโตเก็บเกี่ยวมั้งแต่เสียใจด้วยเพราะเรามีแล้วเราแค่ไปทำช็อกโกแลตมาให้เขาอีก3อันนะครับเขาจะใช้5อัน ทำให้อีก3อันเราก็จะ มาคุยกับเขาได้นะครับเรามีนมแล้วด้วยนมเราครบแล้วนะเก็บจากแพะมา โอเค ไหนดูซิอยู่ข้างล่างนู้น ต้องดิ่งลงไป S ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิเอ๊ะS เราลงบ้าน เราต้องผ่านบ้านอยู่ดีโอเคถูกแล้ว ลงล่างไปเรื่อยๆแล้ว ไหนๆผ่านบ้านแล้วขอแวะบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ มาไปปลูกต้นไม้มันนี่มันวันใหม่หรือยังวะผมลืมวะ น่าจะยังมั้ง เอาเข้าออกอะเผื่อดอกไม้มันโต เอาตกน้ำ รดน้ำแล้วใช่ป่ะ อ้าวทำไมมันยังไม่ลดวะ ลดใหม่ก็ได้เอา มาชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เย่เย่ ไปโตไวๆนะลูก โอเคมีต้นไหนโตบ้างไหม เหมือนจะไม่มี ไปดูกันนะว่า มันโตหรือยังดอกไม้ ต้องแวะดูบ่อยๆมาไหม เหมือนจะยังไม่มี ใช่ไม่มีจริง <sighs> ปลูกใหม่ไม่ได้หรอวะ มันคือดอกไหนวะ เซ็งวะ ตอนนี้ใช่เปล่าไม่รู้ รดน้ำ เอาไป โอ้ยอาคุ ทำไมมันไม่โตให้หนูอ่ะ หนูไม่รู้ทำไงกับ quest แล้วเนี่ย ไอ้ดอกชมพูนี่ไปแทนได้ไหม นี่ก็มีเด้อแต่ว่ามันมีอยู่ที่เดียวหรือไงวะ ให้รู้นะ แต่ก็ต้อง ทัวร์ให้ทั่วแล้วมั้ง มา เดินทางกันดีกว่า อย่า โอเค ลงล่าง ลงไปอีกสองเกาะนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือขวา เอาเป็นว่าเลี้ยว กันแล้วกัน เราจะไปทางขวาน่าจะต้องเลี้ยวซ้ายนะ เพราะว่ามันหันกลับด้านนะ เย่ เย่ ถ้าไม่มีเพลงนี่เหงาเลยเนี่ย แบบมีเสียงเรือแล้วกันไปเรื่อยๆเฉยๆ เย่ ไม้หัวไปทำอะไรบทเมื่อ part ที่แล้ววะ เห็นมันเยอะเลยไปทำเล่นนะ อ๋อลืมพาไปดูไอ้นี่เลย เดี๋ยวซ้ายโอเค ลืมพาไปดูที่ที่ผมทำมาไว้นะครับอัปเกรดไว้เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านพาไปดูนะ โจรสลัด ตรงนี้โจรสลัด ผู้ใดอยู่เหรอ เอ็กโคพอดีเลยขออะไรเซ็นหน่อย
อืม
มิสเตอร์เอ็กโคคุณมีอะไรที่ไม่ต้องการให้หนูได้มั้งไหมหมายความว่าไงเนี่ย
Hey.
คือหนูมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยนะแล้วเธอก็อยากเป็นโจรสลัด แล้วเธอชื่นชอบคุณมากด้วยนะ
Hey.
โอ้ได้เลยกัปตันแฟนคลับจะต้องมาก่อนเสมอ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เธอต้องการแว่นกันแดดนี่ไหม
Ah.
นี่เป็นแบรนด์ของ Echo เลยนะ แล้วก็ยังมีหมวกทรงสูงนี่อยู่ แล้วก็ยังฟันปลอม
อืม
มีอะไรที่แสดงถึงการเป็นโจรสลัดบ้างไหมอ่ะ ขอดูก่อนนะ เจอไหม ฉันเคยมีตะขออยู่นะ แต่เจ้าโนอานั่นขโมยไปครับ โบอาไม่ใช่โนอา
อืม
อ๋อใครอ่ะ มันคือนกยักษ์นะ อาจจะเป็นนกนางนวลแต่ก็อย่าไว้ใจมัน มันขโมยของของฉันไปเมื่อนานมาแล้ว
Oh.
ฉันแน่ใจว่าน่าจะยังอยู่ที่รังอะนะ เธอน่าจะตัวเล็กพอที่จะปีนขึ้นไปบนรังของมันได้ เดี๋ยวหนูไปหามันเอง ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
Oh.
ต้องระวังนกเจ้าต้องระวังเจ้านกนั่นด้วยนะอ๋อตะขอนะครับ เดี๋ยวมี quest หนึ่ง เอาคุยไม่ได้อีก ฮัลโหลยิงเหรอ
Hey.
เฮ้ยไงกัปตัน ฉันทำของหายฮะ ฉันรู้ว่าเธอน่าจะดำน้ำได้นะ
Oh.
มันคือฟันปลอมของฉัน <laughs> อะไรนะ แต่ดูยังเห็นฟันของคุณอยู่เลยนี่นะ มันเป็นของสำรองน่ะนะ หนึ่งในลูกเรือที่ไร้ประโยชน์ของฉันทำเป็นเหยื่อล่อแล้วก็ทำหายอะไรวะ งั้นทำไมคุณถึงไม่ไปหามันล่ะ ก็เพราะเธอเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ไงไม่ใช่ละ เพราะมันตลกต่างหาก <laughs> ไปหาจากไหนวะเนี่ย โอเคเราไปนู้นต่ออีกหน่อยนึงอีกเกาะหนึ่งก็จะเจอ ตามแผนที่นะครับที่อากิระบอกมา เย่ ต้องไปขุด
うん。
ลิกาต้าลุงของคุณอากิระบอกให้เอาแผนที่นี้มาให้อ่ะเอาตอนนี้ฉันกำลังยุ่งเลยนะแม่หนู มีอะไรเหรอก็จะมาเอาสมบัติหนูก็เอาแผนที่มาให้แล้วไง ตอนนี้ฉันพบถ้ำใต้ดินนะครับ ที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนด้วยนะอ๋อ ฉันจะต้องไปสำรวจมัน เป็นสถานที่ใหม่เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูไปหาสมบัติด้วยตัวเองก็ได้อ้าว
うん。
เขาคงไม่ว่าอะไรมั้งอากิระเนี่ย ไม่ต้องห่วง เขาเป็นเอลิสที่แปลกเสมอนั่นแหละนะ ดูดิ นั่นคือเหตุผลที่ฉันชอบเขาอะนะ แต่ครอบครัวไม่ค่อยทำดีกับเขาเท่าไหร่เลย แต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจหรอกนะ หนูว่าเขาคงไม่ชอบคนในคิวดอสด้วยนะ ก็เป็นไปได้นะ แล้ว บางทีผู้คนในคิวดอสอาจจะไม่ชอบพวกต่างดาว
うん。
ก็อาจจะเป็นไปได้ อย่าลืมสมบัติซะละโอเค อยากได้มีของขายป่ะ
うん。
มีด้วยเว้ย กุญแจกับแผนที่สมบัติ จัดไปตังเยอะ ซื้อกุญแจด้วยเอา มีอะไรอีก เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน โอเค กลับไปที่ไหนนะ ไอ้นี้อ่านไปยัง
うん。
ยังไม่ได้อ่านเหรอเนี่ย เย้ได้อะไรวะ สลัด ปลาหมึกด้วยเอ้ยพระจันทร์เสี้ยว มาดูซิเกาะนี้เผื่อมี เฮ้ย เสียงนกอีกอะฮะเอาขุดดิครับ อ่ะ เรียบร้อย
うん。
ต้องใช้กุญแจเฉพาะด้วยเหรอจะเลิศละ ซื้อมา2อันนั้นใช้ไม่ได้เลยเหรอ กุญแจเกาะกระต่ายแล้วเนี่ย ว่าไง พวกชาวโอ้โห เหยื่อครับเหยื่อเอ้ามีขุดอีกเอาขุดเข้าไป ขุดต่อหน้าต่อตาเลยเอา เนี่ย เปิดได้ด้วยเว้ยเฮ้ย หาเฮ้ยหมวกเหรอ นึกว่าเป็นเสื้อผ้าสิก็โถเอ้ย อ๋อ เอาว่าไง
Oh.
ฮะ ตกปลาอะไรกันอะ ปลาอะไรวะลองวะล่ะ เฮ้ยอย่า อ้าวไม่กลับเหรอ เออ รู้ทันด้วยปลาไหล ปลาไหลปลาไหล ถังขยะ ไม่ใช่ถังขยะเขาเรียกขยะ นั่นแหละ อันนี้ยังเปิดไม่ได้นะ บ้าเลย เฮ้ย กับคิวดอท90 บาท ต่อไซจะไกลหน้าดู โอเคกลับมานอนนี่แล้วกันไปนอนโรงแรมดีกว่า นอนโรงแรมแล้ว พวก เราจะได้บัฟ ขนมเขาเรียกอะไรนะกับข้าวเพิ่มมา1ช่องนะครับ แต่ก็เสียตังค์เยอะอยู่ ไม่เสียเยอะนี่หว่าแค่40เอง อย่า อ้าวทำไมมันไม่เต็มให้ผมวะ สงสัยนอนช้าไปมั้ง กินเองก็ได้ ช็อกโกแลตเรายังไม่ได้ทำนี่หว่า ไข่ดาว ไข่ดาวเรามีสูตรทำไข่ดาวยังวะน่าจะยังเนาะ เพราะไข่เยอะมาก กินอะไรเดีย ซุปอะไรก็ไม่รู้อ่ะกินเข้าไป นะไม่ซิมีใครมั่งหากินล่าเอาช็อกโกแลตไปยังไม่ครบ อันนี้ไปหาจากไหนวะ รู้สึกจะเลยมาแล้ว แล้วก็ ไปให้ มาโย เขาเรียกอะไรนะตะขอมือตะขอนะครับ โอเคมันยังไม่เปิด ลองไปดูดิว่าตรงนี้มันทำช็อกโกแลตได้เปล่า มันยังไม่เปิดอีกอะ
อืม
เปิด10 โมงเปิดช้าจัง อย่างนี้จะได้กำไรอย่างนั้นเหรอพวกชาวเมืองมันไม่เห็นทำอะไรกันเลยยืนเป็นไม้ประกอบฉาก เนี่ย ฮ่า งั้นไปหาไอ้กีน่าก่อนก็ได้ น่าจะเปิดแล้วนะครับ เอาหนังสือไปส่ง เป็นเด็กส่งของ ฮ่า แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปโจมตีไอ้พวกไม่ดีสักที ก็เรียกอะไรนะ ลืมชื่อช่างมันยังไม่เปิดอีกอะ เปิดกี่โมง
อืม
10 โมงเหมือนกัน ไม่มีอะไรทำเลยเว้ย มาดูดิประตูมันจะเปิด เฮ้ยสุดยอดเลยโคตรสวย มาแล้ว
อืม
เราเจอสมบัติแล้วนะ มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งในนั้น perfect เป็นสิ่งที่ฉันคาดหวังเอาไว้อยู่แล้วนะ เยี่ยม ต่อไปหามาโยเอาของไปส่งให้หมด อย่าเพิ่งรับ quest อะไรรับทีเดียว แล้วก็ทำทีเดียว มันจะได้ไม่งง เดี๋ยวเรื่องจะได้ปฏิปต่อกันนะเดี๋ยวพอให้มาโยเสร็จแล้ว เรากลับไปทำช็อกโกแลตที่บ้าน น่าจะโอเค อย่า มาโย มาแวว ไง ไงโคอาแฮ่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 อ้าว กูของมาให้มึงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเอาอ๋อมันต้องไปเอาของที่ไหนวะโอ้โหยังไกล นึกว่ามีแล้วโถย อย่างนั้นก็ ลองดูดิตรงนี้ทำได้ไหมช็อกโกแลตที่ทำได้ ถามมันเอาทำไมมันได้ทีละอันวะ อย่า โอเค ครบแล้วครับ เป็นไงบ้างกับพวกโจรสลัดน่ะ ก็ดีนะ เขาชอบมันมากเลยครับ อ๋อฉันรู้ พวกเขาจะมาไหม หนูคิดว่าคงไม่เอา ทำไมล่ะ ก็พวกเขาเป็นโจรสลัดพวกเขามีกฎของตัวเองอยู่นะ ช่างเป็นลูกค้าที่แย่มากฉันไม่มีอนาคตกับลูกค้าพวกนี้เลย ไม่เป็นไรเอาเจ้านี่ไปนะสำหรับการเดินทาง เยี่ยม โอเคไปละ กลับบ้านก่อนนะครับ ไปดูดิว่าดอกไม้โตยัง ฮึบถึงโอเค มันขึ้นเรือพี่ลึกนะ <laughs> ปกติเรือมันเขากระโดดขึ้นกันแหละ เขาต้องเดินขึ้นกันไม่ใช่เหรอ ใช่ คุยกับใครเนี่ย มาแล้ว เกาะเรานี่มันก็รูปร่างเหมือน รูปหัวใจ หัวใจเหมือนกันนะ นะ คิดเอง ไป หวังว่าดอกไม้จะโตแล้วนะ หวังเป็นอย่างยิ่ง แบบ มันนานแล้วร่วมอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย ถึงยังได้ยังได้ยังโตยังโตยังโตยัง โตยัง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  โบเบ <sighs> เราเบื่อว่ะ เมื่อไหร่มันจะโตวะ เผาแม่งดิ ว่าไงหนู แม่กินชีสด้วยนะ เป็นแค่หนู หนูท่อแท้ๆกินชีสเลยแหละ แกไม่ใช่โจลี่ใช่ไหม ไว้พืชผักอุดมสมบูรณ์ เก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว จะตามมาทำไมเนี่ย พอดีไข่มันเต็มนี่ครับพามาดูเฮ้ เฮ้ เฮ้ รังผึ้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ yeah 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 สุด สุดปะล่ะ ต้องใส่เติมเหรอวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่พอ ต้องใส่เติมด้วยเหรอผมนึกว่าใส่ทีเดียวสิ โอเครดน้ำ มีอันไหนใกล้โตมั่ง มะเขือเทศไม่ถึง ไม่ใช่ปัญหา ลดไปโตซะ แล้วก็ขุดมัน แล้วก็ปลูก ข้าวก่อนเลยรู้สึกจะน้อยแล้ว เอามา ปลูกข้าวให้หมดเลย ไปมีกี่แปลงไม่รู้เนี่ย ยังมีอีกเยอะ จัดไป เก็บมา และปลูกซะเดี๋ยว หมดจังหวะเหลือกันเดียว แล้วก็ ปลูกอะไรเดีย ไป ข้าวโพด yeah ดูไก่มันเดินทะลุกำแพงสากกั้นไว้โอ้เซ็งว่ะ ไม่รู้จะปลูกอะไรแล้วเพื่อนเอ้ย ฝ้ายแล้วกัน โอเคทีนี้ก็รดน้ำ เย่ หมดยังเหลือฝั่งนู้นอีก2แปลง เรียบร้อย โอเคมีอะไรทำบ้างวะ ไม่มีเลยเฮ้ยเบ็ดตกปลา ต้องใช้ยางไม้ มีอาหารนี่ไงไข่ดาวสุดยอด โอ้โหต้องใช้น้ำมันด้วยอ่ะ อย่าเดี๋ยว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 เอ้าต้นไม้ โอ้เซ็งไม่เป็นไรตัดไปก็ได้ในบ้าน โอเค งั้นจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันโอเคครับ part นี้ขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ bye แล้วจ้าบ๊ายบาย